สวัสดีครับ ใน EP นี้เราจะมาตัด grade กันนะครับ เป็นการทำคลิปตัด grade รอบ 2 เพราะว่าเป็นการตัด grade คนละวิธีกับคลิปแรก ทุกคนสามารถดูได้ทั้ง 2 คลิปเปรียบเทียบกันนะครับ คลิป 2 ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งจะมีคอลัมน์ที่ต่างกัน แล้วก็มี criterion ตรงนี้อยู่ โดยที่เดี๋ยวจะเชื่อมโยงกับคอลัมน์ grade เชื่อมโยงกับ formula ในคอลัมน์ grade เดี๋ยวลองดู เราไปดูกันก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง เรามีข้อมูลที่เราต้องมีก็คือรายชื่อนักศึกษานะครับ เราก็มีคะแนน quiz 1 คะแนน quiz 2 คะแนน midterm แล้วก็คะแนน final คะแนนสอบ final นะครับ เราก็จะมาหา total ผลรวมคะแนนกัน ในคลิปที่แล้วเราทำ average คะแนน ในคลิปนี้เราทำผลรวมคะแนนว่าจากเต็ม 10 10 อันนี้เต็ม midterm เต็ม 30 แล้วก็ final เต็ม 50 นะครับ total ก็จะรวมเป็น 100 แล้วเดี๋ยวก็จะมาหา grade ซึ่งใส่สูตรไว้แล้วกันดูเราจะยังไม่พูดถึง grade เราพูดถึง total ก่อน เราทำ total ด้วยการเหมือนเดิมครับ ง่ายๆเลย sum ตรวจเช็คถูกต้อง sum ตั้งแต่ quiz 1 quiz 2 midterm final 4 ช่อง enter เห็นไหมครับ เนื่องจากตอนนี้เราทำเป็นตาราง เราแค่ enter บรรทัดบนบรรทัดเดียวปุ๊บ มันก็ใส่ข้อมูล formula ใส่สูตรไปทั้งคอลัมน์เลย แล้วก็คอลัมน์ grade ซึ่งเราใส่สูตรไว้อยู่แล้ว มันก็คิด grade ทันทีเลย แล้วก็ในการใช้อย่างเงี้ย เราใช้ F2 มากกว่าหรือเท่ากับ K3 dollar sign เนี่ยครับ ถ้าปกติเนี่ย ในคลิปที่แล้วเนี่ย เราไม่ได้ทำแบบนี้ เราใส่ว่า F2 ก็คือถ้าช่องเนี้ย เท่ากับ เราใส่ค่าไปเลยว่าในกรณีเป็น 90 A 90 เราก็ใส่ 90 ไปเลย อย่างเงี้ยเราใส่ 90 เราเปลี่ยน เราไม่ใช้ว่า 90 แล้ว เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น 90 หมด เราเปลี่ยนเป็น K3 แต่ K3 ต้องมี dollar sign คือต้องเป็น absolute cell ด้วยนะครับ ทำไมต้องเป็น absolute cell เดี๋ยวผมจะลองใส่ K3 ธรรมดาที่เป็น relative อยู่ ทุกคนสามารถย้อนหลังกลับไปดูคลิปที่อธิบายเรื่อง relative กับ absolute cell ได้นะครับ ตอนนี้เป็น K3 อยู่ปึ๊บ เห็นไหมครับ พอเราใส่ K3 เฉยๆ เป็น relative ไม่ใช่ absolute ปุ๊บ ทางตารางในคอลัมน์ grade ก็รวนไปเลย A กันหมดเลย เพราะอะไร เพราะว่าพอเลื่อนมาลงมา มันกลายเป็น K4 เลื่อนลงมาอีก เป็น K5 ลงมาอีก K6 K7 K8 ถามว่า K8 อยู่ตรงไหนเนี่ย K8 ไปอยู่ตรงนี้ละ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ fix เกณฑ์ไว้ เราต้องการ fix เกณฑ์ตรงนี้ไว้ fix criterion ตรงนี้ไว้ว่าคะแนนเท่าไหร่ ถึงจะตัด grade เป็น grade อะไร เราก็กลับมา ตรงนี้ทำให้เป็น absolute นะครับ เปลี่ยน relative cell ให้เป็น absolute cell ด้วยการใส่ dollar sign ทีนี้ทุกเซลล์ก็ถูกแล้วเนี่ยอิงตามเกณฑ์นี้ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ทำแบบนี้ได้ยังไง ทำแบบอิงเกณฑ์คะแนนที่ตั้งไว้มันดีตรงที่เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนเกณฑ์ เราอาจจะแบบรู้สึกว่า 90 อาจารย์โหดไปหน่อย ตัด A ถึง 90 เลย เราก็เปลี่ยนลดลงมาเหลือ 80 เห็นไหมครับ พอเกณฑ์ลดเหลือ 80 A เหลือ 80 ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ A กันเต็มเลย หรือ A 85ปรับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง A ก็น้อยลงหน่อย A ก็ยังเยอะอยู่ ทีนี้ A กลับไปที่ 90 เหมือนเดิม จะสังเกตลองสังเกตที่ B C D A F เนี่ยนะครับ ก็คือ K 4 5 6 7 มันเปลี่ยนตาม เพราะว่า เราต้องการให้เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว แล้วเหมือนกับการเปลี่ยนเกณฑ์ในการตัด grade ทั้งหมด ตรงช่องถัดมาเราก็เลยใช้วิธีการ ทำเท่ากับ เราก็เลือกช่องบนคือช่องนี้ K3 นะครับ แล้วลบด้วย 10 จาก 90 ลบ 10 ก็เลยกลายเป็น 80 และในช่องถัดมา เราก็ทำเหมือนกัน เห็นไหมครับ K4 ลบ 10 ช่องนี้ก็คือ K5 ก็คือ 70 ลบ 10 เหลือ 60 ส่วนช่องนี้เราใช้วิธีการเอา K6 ลบ 1 ก็คือตั้งแต่ 59 ลงไป 60 ลบ 1 เหลือ 59 59 ลงไปก็คือ F นะครับ ทีนี้มันก็เลยทำให้ง่ายต่อการเปลี่ยนเกณฑ์ ถ้า อาจารย์คนที่ทำ grade เนี่ย ท่านไหนต้องการจะเปลี่ยนลดเกณฑ์ให้เหลือ 80 พอก็เปลี่ยนแค่ช่องเดียว ตัด A ที่ 80 เปลี่ยนช่องเดียว ช่องอื่นก็จะเปลี่ยนตาม เนี่ยอย่างบอกจัดตัด A ไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตาม 70 อย่างเงี้ย ทีนี้ยิ่ง A เฟอร์เลย A เขียวเต็มเลย กลับไปที่ 90 เหมือนเดิม เสร็จ ก็คือวิธีนี้มันก็ทำให้เปลี่ยนเกณฑ์ในการตัด grade ง่ายขึ้น นะครับ แล้วนี้เราก็มาดูต่อที่ minimum score ตรงนี้ ก็คือหาคะแนนต่ำสุด min แล้วก็เลือกเซลล์ column total นะครับ คะแนนต่ำสุด 43 คะแนนสูงสุด max เราก็เลือกเซลล์ สูงสุด 97 average score คะแนนเฉลี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับ average 79.83 แล้วก็ number of students who pass the exam ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน countif ใส่ range ไป range ก็คือตั้งแต่ เนี่ย range ในคอลัมน์ total เหมือนเดิมเนี่ย แล้วก็ตามด้วย criteria ในกรณีนี้เราก็ใส่มากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ and ตั้งแต่ 60 ตรงนี้ ตั้งแต่คอลัมน์นี้ขึ้นไป ถือว่าผ่าน มีคนผ่าน 53 คน แล้วส่วนมีคนตกกี่คน เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราติดกันเราจะลากลงมาเลยก็ได้ เพียงแต่ตรงนี้ ตรง K7 ที่เราอ้างอิงถึงเนี่ย มันเลยเปลี่ยนจาก K6 เป็น K7 อัตโนมัติแล้วถูกต้อง แต่เครื่องหมายตรงนี้ยังไม่ถูก เราเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็คือ countif นะครับ แล้วก็เป็น range ที่ครอบเมื่อกี้ แล้วตามด้วย comma quotation เครื่องหมายคำพูด น้อยกว่าหรือเท่ากับ ปิดเครื่องหมาย แล้วก็ and K7 ก็คือเซลล์นี้นะครับ ตั้งแต่ 59 ลงไปคือตก เราก็ enter ก็บอกว่ามีตก 7 คน มีผ่าน 53 คน สมมุติถ้าเราเปลี่ยนเกณฑ์นะ เปลี่ยนตัด A ที่ 80 สองช่องนี้ก็จะเปลี่ยนตาม จาก 53 เปลี่ยนเป็น 57 เห็นไหมครับ จากผ่าน 53 คน กลายเป็นผ่าน 57 คน เหลือตกแค่ 3 คน ถ้า 90 ตก 7 คน ถ้าตัด A ที่ 80 ตก 3 คน อาจารย์ใจดีหน่อยก็ตัด A ที่ 80 ละกัน อย่างเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่ดูจะเข้าใจแล้วก็สามารถทำตามกันได้ทำเป็นกันแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากมากมาย ใช้ความรู้เดิมๆที่เราผ่านกันมาแล้วใน EP ก่อนๆ เอามาทำตัด grade แบบวิธีนี้คือทำผลรวม ตัด grade จากเกณฑ์คะแนนที่อ้างอิงนะครับ แล้วก็มาทำ minimum maximum score มาทำ average ค่าเฉลี่ย แล้วก็ทำให้เห็นกันไปเลยว่ามีนักศึกษาผ่านกี่คน ตกกี่คนตามนี้นะครับ ก็ น่าจะช่วยให้ อาจารย์ทุกๆคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยสามารถดู grade ดูคะแนน ดูจำนวนคนผ่านคนตกมีข้อมูลอะไรให้ดูได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถ adapt ไป ปรับกับวิชาอื่นๆได้นะครับ หลังจากทำไฟล์นี้แล้วเนี่ย ก็คือเปลี่ยนคะแนนตรงนี้เราต้องมีข้อมูลดิบอยู่แล้ว เราต้องมีคะแนน quiz 1 quiz 2 midterm final เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเกณฑ์ก็เปลี่ยนแค่ช่องนี้ช่องเดียวก็ได้ ก็เสร็จเรียบร้อย ผมขอจบ EP นี้ไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าคนชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ